ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะเป็นจังหวะที่ดาวพระอังคารจะโคจรได้ตำแหน่งมหาอุด ตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์นะฮะ ชีวิตจะมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังในการดำเนินงานในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะเป็นดาวกิจกรรมดาวการกระทำดาวอังคาร โคจรในตำแหน่งที่โดดเด่นนะฮะให้คุณรุนแรง ใครที่เคยเหงาหงอยอึดอัดคับใจอ่ะหรือว่าเป็น หมดเรี่ยวหมดแรงในการดำเนินชีวิตช่วงนี้ก็จะมีกำลัง นะมีกำลังชีวิตกำลังกายกำลังใจที่สูงขึ้นเพราะว่าดาวประจำตัวก็จะย้ายด้วยในเดือนนี้ ก็คือว่าวันที่สิบสามดาวประจำตัวจะยกเข้าสู่จุดสุภะ จุดแห่งความมุ่งมา่ปรารถนาใหม่นะจุดแห่งเป้าหมายใหม่นะจุดแห่งความเจริญนะจุดแห่งการศึกษาจุดแห่งการเรียนรู้จุดแห่งการพัฒนาตนจุดเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วย นะฮะ ในวันที่สิบสี่ดาวพุธก็จะย้ายนะฮะเข้าสู่ราศีกุม นะฮะไปร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพล การเงินการทองคุณจะเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนนะครับ นะเรามาดูกันตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะดาวประจำตัวยังโคจรอยู่ในจุดมรณะ นะฮะดาวประจำตัวโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์อยู่ในจุดมรณะ นะฮะ ช่วงนี้จะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมกับต่างเพศนะกับคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณนะฮะจริงๆนะฮะ นะบางคนจะมี รักลับๆได้นะหรือบางคนอาจจะมี พ่อไม้นะฮะแม่ไม้นะฮะเข้ามาชอบหรือเข้ามาเกี่ยวพันกับชีวิต ในดวงดาวเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะเป็นช่วงที่เนื้อหอมมากนะฮะมีเสน่ห์ทางกามารมณ์ทางเพศต่างๆด้วยนะดาวประจำตัวโคคู่กับดาวพระอังคารตรงนี้ นะฮะ ในช่วงวันต้นเดือนจนถึงวันที่ห้าเนี่ย ใครที่มีคู่นะฮะก็ต้องระวังคู่คู่คุณอาจจะเจ็บป่วยหรือได้ทะเลาะกันได้ นะฮะเพราะว่าในเดือนนี้จังหวะดาวอังคารโคจรแข็งแกร่งเนี่ยใครที่มีคู่คู่คุณอาจจะแข็งข้อใส่คุณคู่คุณอาจจะมีเรื่องไม่ยอมคุณ คุณกับคู่มีเรื่องปะทะกันได้เพราะว่าดาวอังคารไปควงคู่กับดาวพระอาทิตย์ นะฮะ เกิดขึ้นด้วยตั้งแต่วันที่ห้านะฮะไปควงคู่อยู่ในเรือนของพระเสาร์ด้วยนะครับ แต่ดาวคู่ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ย นะฮะ กิจกรรมใดๆที่เน้นผลสำเร็จเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะมีความสำเร็จ นะบางท่านจะมีชาวต่างชาติต่างภาษาเข้ามานะหรือมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาคนที่โสด นะฮะหรือว่ามีเหตุการณ์ให้ได้พูดคุยกับคนที่ใหญ่โตกว้างขวางที่เป็นต่างเพศก็เป็นไปได้ ในดวงดาวเนี่ย จะมีดาวอังคารอยู่จุดสุภาเนี่ยบางคนก็ได้ความเจริญจากหุ้นส่วนหรือจากต่างเพศจากคู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจนะฮะ คู่สัญญาก็ได้ นะฮะ ด้วยด้วยความหมายดาวอังคารคือดาวปัตตนินะฮะนิติกรรมที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอาจจะเกิดความโชคดีเกิดขึ้นได้นะฮะ ตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมโดยประมาณสี่สิบห้าวัน ในช่วงนี้เนี่ย การดีลงานกับต่างเพศมีความสำเร็จนะฮะถ้าใครดีลงานกับต่างเพศในช่วงนี้นะครับกับหุ้นส่วนด้วยนะฮะ จะมีมาเจาะกันที่ดาว ดาวแต่ช่วงนี้ใครที่มีคู่ไปทำบุญร่วมกันนะจะก่อจะเสริมดวงชะตานะฮะได้ดีเลยนะครับ นะหรือว่ามันแปลว่าคู่ของคุณจะได้พัฒนาตัวเองคู่ของคุณจะได้ไปทำการศาสนานะฮะหรือคู่ของคุณจะ ได้เข้าใกล้ เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมต่างๆหรือคุณกับคู่จะได้ทำบุญร่วมกันก็ได้ในเดือนนี้ แล้วก็ทีนี้เนี่ยมันจะมีดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับดาวการเงินของคุณเนี่ยอยู่ในราศี มังกรนะก่อนจะยกเข้าสู่ราศีกุมในวันที่สิบสี่ก็คือไปจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยดาวการเงินอยู่ในจุดสุภะ นะฮะ ตลอดจนถึงวันที่สิบสี่นะฮะ บางท่านจะได้ใช้เงินไปกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะท่านใดที่รอเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่จะได้บางท่านจะใช้เงินไปกับการศึกษาการพัฒนาตัวเองการต่างประเทศหรือกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองหรือการศึกษาหรือความรู้ บางคนจะได้ใช้เงินไปกับการทำคุณงามความดีในช่วงนี้การใช้เงินไปกับการทำคุณงามความดีเนี่ยขึ้น ใครที่มีรายได้จากต่างประเทศหรือธุรกิจการสอนการศึกษาต่างๆมีความสำเร็จเป็นอย่างดีหรือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ดาวการเงินอยู่จุดสุภาก็เกิดความเจริญทางการเงินเกิดขึ้นได้นะเอาเงินไปทำความดีหน่อยนะจะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอน ได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็ได้ทำบุญขึ้นในช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่สิบสี่ดาวพุธยกเข้าสู่เรือนกัมมะ ร่วมกับพระเสาร์เป็นคู่สมพลนะฮะจะหาเงินได้เพิ่มหาเงินได้มากขึ้นหรือว่ามันจะมีเงินมาเข้าบัญชีมาเพิ่มจะมีการเสียเงินไปกับงานหรือมีการลงทุน นะฮะ หรือได้ใช้เงิน เสียไปกับงานในซื้ออะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานหรือว่าทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับงานก็ได้นะนะครับ นะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะเหมาะในการลงทุนในช่วงนี้ จะได้ใช้เงินไปกับบ้านกับรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ด้วยหรือกับคนในครอบครัวมากขึ้นด้วย ในดวงเนี่ย ดาวประจำตัวจะยกเข้าสู่จุดสุภะในวันที่สิบสามเข้าสู่ราศีมังกรนะจากจุดมรณะคือในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่สิบสามให้ระวังเจ็บป่วยแต่บางท่านได้เดินทางไกลจะแก้ดวงนะถ้ามีการเดินทางไกล ไม่ฉะนั้นจะเจ็บป่วยหรือมีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือเข้าโรงพยาบาลเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำมีบาดแผลมีเลือดตกยางออกตามร่างกายเกิดขึ้นได้ นะฮะหรือมีเหตุการณ์ให้เกิดความเสี่ยงหวาดเสียว อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ นะครับ ระระวังปะทะกับเพื่อนบ้านหรือญาติพี่น้อง คนใกล้ตัวด้วย มันจะแปลว่ามีการให้แบบ ละแวกบ้านคุณมีคนตายด้วยก็ได้หรือคุณได้ไปร่วมงานศพหรือผ่านงานศพหรือว่าคุณจะมีเห็นแบบรถเกิดอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตา หลังวันที่สิบสามเนี่ย ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีมังกรเป็นจุดสุภะนะฮะท่านใดที่ทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับต่างประเทศจะมีความสุขความสำเร็จ นะฮะบางท่านจะได้มีเข้าใกล้ กิจกรรมเกี่ยวข้องกับศาสนาพิธีกรรมศาสนาหรือว่าได้ศึกพัฒนาตัวเองนะ ได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีขั้นมีตำแหน่งหรือได้ไปในสถาบัน บางอย่างนะเป็นองค์กรบางอย่างที่ใหญ่โต คือในดวงเนี่ยมันจะมีดาวศุกร์คือดาวประจำตัวเป็นควงคู่กับดาวพระอังคารเป็นคู่มิตรนะฮะ ช่วงนี้เนี่ย จะทำอะไรต่างๆจะมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะโดยเฉพาะต่างเพศนะดาวปัตตนิร่วมกับดาวพระศุกร์ตั้งแต่ก็คือวันที่สิบสามไปในดาวศุกร์จะไปควงคู่กับดาวอังคารอยู่จุดสุภานะฮะ นะเหมาะดีลงานเหมาะติดต่อเหมาะเจรจาเหมาะ ขอความร่วมมือช่วยเหลือทุกประเภทมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ช่วงนี้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวหรือญาติพี่น้องเจ็บป่วยด้วยนะนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย ใครที่เคยอัดคับใจเนี่ยนะรออีกหน่อยสามสิบเมษาสามสิบเมษายนนะฮะเป็นต้นไปเป็นช่วงดวงจะรับบุญกุศลเก่าลาภเข้าเนืองนองบางท่านเกิดอาชีพใหม่ นะบางท่านได้โปรโมทได้ขั้นได้ตำแหน่งได้ความก้าวหน้าต่างๆเข้ามานะครับแน่นอนนะครับ ในช่วงเดือนนี้อาจจะบางท่านจะเกิดโปรเจกต์ใหม่ นะโดยเฉพาะช่วงกลางๆเดือนเป็นต้นไป นะหรือว่ามีจ็อบใหม่เข้ามานะครับ หรือว่ามีการพัฒนาทักษะทางการงานบางอย่างให้สูงขึ้นนะฮะก็เป็นไปได้ใครที่ทำงานที่มีบุตรบริวารพยายามไว้เนื้อเชื่อใจให้ เครดิตเขาให้มากเขาจะช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลในดวงชะตานะฮะ บางคนได้บุตรบริวารจากการทำงานได้ลูกน้องได้เด็กนะเข้ามาอยู่แนบชิดแนบใกล้ จริงๆดวงอ่ะการเงินน่าจะเด่นขึ้นนะนะครับในดวงดาวเนี่ย นะเพราะว่าดาวศุกร์นะฮะอยู่ในมุมที่ดีขึ้นด้วยนะฮะโดยหลังวันที่สิบสามด้วยแล้วดาวคู่สมพลร่วมกันเป็นดาวเงิน นะงานก็จะมีโอกาสที่ดีนะฮะจะเกิดลาภผลต่างๆเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะใครที่ทำงานออนไลน์งานต่างประเทศจะดีมาก ชาวลัคนาราศีพฤษภนะสำหรับท่านใดอยากจะได้เครื่องรางมงคลนะ ก็ทำเครื่องรางนะฮะ อ่ามันก็จะใกล้จะหมดแล้วนะ นะฮะ นะใครที่อยากได้เครื่องรางในตำแหน่งดาวที่ดีในตำแหน่งจันทร์คุรุสุริยานะฮะแล้วก็ปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณนะฮะเครื่องรางที่มีประสบการณ์นะด้วยนะ นะฮะอันนี้ก็คือเป็นพระศรีวลีนะฮะปลุกเสกในคืนจันทร์เกษตราธิบดีเพ็ญจันทร์คุรุสุริยา พฤหัสบดีเดินหน้าในนวางมหาอุดด้วยนะฮะเป็นการรับเอาพลังงานจากจักรวาลนะฮะ รับคลื่นพลังงานตัวเราก็คือคลื่นนะดวงจิตเราตัวเรากายเราเนี่ยก็คือคลื่นพลังงาน พลังงานรูปแบบหนึ่งนะเวลาเราสร้างเครื่องรางก็สร้างในตำแหน่งดวงดาวที่ดีเพื่อรับเอาพลังงานจากดวงดาวนะก็เป็น เป็นวัตถุมงคลนะฮะ อันนี้ก็ คือกว่าจะมีนะในตำแหน่งนี้นะฮะก็ก็เลยแบบทำอะนะฮะปลุกเสกนะฮะขึ้นมาตามพิธีกรรมโบราณนะฮะอันนี้พระศรีวลีก็จะเด่นในทางโชคลาภเครื่องรางเนี่ยมันเหมือนกันแต่มันต่างกันที่ตำแหน่งดาวในการสร้างนะ นะฮะอันนี้สร้างในตำแหน่งจันทร์คุรุสุริยานะฮะพระจันทร์ในในฤกษ์ที่เป็นเพชฌฆาตฤกษ์ที่เหมาะในการปลุกเสกเครื่องรางด้วยนะฮะ นะดาวสามดวงในราศีทวารด้วยนะฮะ นะพุทธคุณสูงบางคนได้ไปก็ถูกหวยนะนะฮะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะแต่ว่ามัน ต้องอาศัยจิตเรานะฮะเชื่อมเข้าไปนะ นะฮะ ก็จะมี เต่าสุวรรณกัจฉปะอันนี้เต่าพระโพธิสัตว์สะสมบารมีนะฮะอันนี้ก็ เป็นเครื่องรางในการเสริมความอุดมสมบูรณ์นะฮะ นะเสริมโชคลาภนะฮะ เสริมความมั่นคงมั่งคั่งการมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างเต่า อันนี้เป็น พญาเสือนั่งสะสมบารมีนะอันนี้อันนี้ก็จะเสริมขั้นตำแหน่งอำนาจเมตตามหานิยมนะฮะค้าขายต่างๆนี้ได้นะฮะ ก็จะมีตัวหนึ่งนะอันนี้เหลืออยู่ประมาณสามสิบ สามสิบองค์นะฮะโดยประมาณนะฮะอันนี้คือสัตตหงส์นะเป็นเครื่องรางเสริมชีวิตคู่ชีวิตเรื่องทรัพย์สินเงินทองการมีชีวิต นะที่สูงขึ้นนะฮะ อันนี้ก็พิธีกรรมโบราณทั้งหมดนะนะฮะเครื่องรางโบราณนะฮะ จริงจะเอาประสบการณ์คร่าวๆแต่จริงๆเนี่ยมันเป็น เขาใช้คำว่าเป็นคลื่นพลังงานความเชื่อแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะฮะเราต้องเอาไปบูชาแล้วก็ไปสร้าง ความเชื่อของเรานะฮะ ความเชื่อนี่สำคัญ มากถ้าเราไม่เชื่อว่าเราจะรวยวันหนึ่งเราก็ไม่รวยนะนะฮะ เนี่ยอย่างผู้หญิงท่านนี้เขาบูชาเครื่องรางสัตตหงส์เนี่ยมีคืนหนึ่งฝันว่ามีนกตัวใหญ่สีทองขนเป็นทองคำบินจับต้นไม้หน้าบ้านนะฮะแล้วสลัดขนทองคำให้ดีใจมากตื่นเช้ามาได้รับเงินหนึ่งล้านบาทนะฮะเข้าบัญชี หลังจากรอเงินก้อนนี้มาหลายปีนะฮะอันนี้เขาไลน์มาบอกนะ อันนี้คนผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาบูชาสัตตหงส์ไปเนี่ย นะฮะ แต่งงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะฮะเขาสามีเอาใจผิดไปด้วยแล้วก็ก็คือเขาจองซื้อบ้านหลังใหญ่ให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วก็ธุรกิจเริ่มดีงานเริ่มดี ประสบการณ์นะฮะนี่คือประสบการณ์นะ อย่างผู้หญิงไอ้ผู้ชายท่านท่านคนนี้นะเขาบอกว่าสวัสดีครับผมได้รับพระศรีวลีจันทร์คุรุสุริยาแล้วก็นำไปพกติดตัวไปคุยงานบริษัทใหญ่ผมได้รับเลือกเป็นผู้ผลิตส่งสินค้าให้กับบริษัทแม่เลยครับมูลค่างานหลายล้าน ผมติดต่อคุยมานานมากพอได้พระศรีวลีจันทร์คุรุสุริยาเนี่ยผมทำงานสำเร็จเลยครับเป็นโชคลาภใหญ่ของผมเลยพระศรีวลีให้ลาภจริงๆนะฮะอันนี้เป็นเป็น เป็นประสบการณ์นะ อันนี้บางคนนี่บูชาพญาเสือนั่งไปนะฮะ ได้โปรโมทเป็นผู้จัดการนะฮะได้ทั้งเงินเดือนพิเศษเพิ่มลูกน้องใหม่เข้ามาสนับสนุนดีมากนะฮะลูกน้องเกรงใจ เหมือนเรามีเสน่ห์นิยมมากขึ้นนะฮะนี่ประสบการณ์ให้น้องแอดมินนะฮะดีมากๆสำหรับพี่ ก็ประสบการณ์แต่ละท่านก็แตกต่างนะมันก็เป็น ข้อมูลส่วนบุคคลนะเขาบอกว่าเอามาเป็นวิทยาทานได้อย่างผู้หญิงท่านนี้ให้เขียนยันให้เนี่ย คนก็ได้เงินมาสามล้านกว่าบาทนะฮะเขาก็ส่งมาให้ดูอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ความเชื่อส่วนบุคคล นะท่านใดอยากได้เครื่องรางนะนะครับเอาไว้หนุนดวงเอาไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะ นะก็ทองสอบถามแอดมินเข้าไปวันนี้สวัสดีครับ